สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ บอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับ รายงานตัวแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ อ่า มาชมพระเครื่องกันนะครับ รับประกันพระแท้สากลผิวเดิมครับ เก๊คืนเต็ม ลูกค้าใหม่ครับ แอดช่องทางติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วย นะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ นี่ โอนเงินก่อนเท่านั้นครับ นะครับผม และที่สำคัญต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยทุกครั้งก่อนแกะนะ นะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ ลูกค้าทุกท่าน นะครับผม สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ บอยก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับผม นะครับผมขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผมมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆปังๆครับผมเดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยเมาอย่าขับนะครับ นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนะครับ ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองพี่ เอฟ ซี ผมทุกท่านนะครับ ขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผมมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเข้ามานะครับผมคุ้มครองให้เดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย นะครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะพี่นะเมาอย่าขับนะครับเมาอย่าขับนะ นะครับผมขอให้ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยสมพรปรารถนาทุกประการวันที่สิบหกนี้ขอให้ถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณทุกออเดอร์ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่สนับสนุนผมมาโดยตลอด นะครับผมขอบพระคุณมากครับ นะครับมามาชมพระเครื่องกันนะครับผมสวัสดีวันปีใหม่ไทยที่สิบสามเดือนสี่ครับ ปีสองห้าหกแปดนะครับผมงบน้อยนะครับได้พระดีและแท้ทันและพระปีลึกด้วยนะครับนะครับ ขอเปิดกันที่รายการแรกนะครับผมนะครับพระผงพุทธคุณครับมงคลเกษมหลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามเจ็ด นะครับผมแท้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับสภาพสมบูรณ์มากครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวไม่บิน นะครับปีสามเจ็ดนะครับรุ่นนี้เก็บได้เลยนะครับนี่ครับพระผงพุทธคุณ นะครับ จมูกนะครับเมตตาหลวงพ่อนะครับครบนะครับหลวงพ่อเกษม นะครับชั่วโมงนี้เก็บได้ทุกรุ่นนะครับนะครับแท้ทันหลวงพ่อเกษมหมดนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับนี่ นะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่บิ่นนะพี่พี่บอยเช็คไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเก็บได้เลยนะครับเนื้อผงเลี่ยมขึ้นคอก็ได้ให้คนในครอบครัวใช้พุทธคุณก็ได้ครับหลวงพ่อเกษมนะครับองค์ที่สองนะครับผมเปิดเหรียญละสามร้อยนะ นะครับส่งฟรีนะครับ พี่ๆยกสามองค์เลยก็ได้นะครับเอาหกร้อยพอนะครับตกตกเหรียญละสองร้อยตกองค์ละสองร้อย นะครับถ้าองค์เดียวไปขอสามร้อยครับส่งฟรีนะครับนี่ครับจมูกดีนะครับ เดี๋ยวโอเค อ่านี่ องค์นี้ก็สมบูรณ์นะครับองค์ที่สอง ปีสามเจ็ดครับปีสามเจ็ดแท้และทันหลวงพ่อเกษมนะครับ องค์ที่สามครับมงคลเกษมนะครับนี่ครับ โอ้จมูกคือโด่งมากนะครับถือว่าโอเคสมบูรณ์ครับสมบูรณ์เลย นะครับ ขอองค์ละสามร้อยนะครับส่งฟรีส่งทุกวันนะพี่ๆนะบอยส่งทุกวันนะครับพี่ๆชอบขนส่งอะไรบอกได้นะครับ ผมส่งทุกวันครับพี่นะครับขนส่งที่บ้านผมไม่ปิด นะครับส่งทุกวันนะครับ อี เอ็ม เอส นะครับส่งวันสองวันก็ถึงแล้วครับ ครับ อ่ะนะครับน้องเปิดเหรียญละสามร้อยนะครับองค์ละสามร้อยยกสามองค์ได้ครับขอแค่หกร้อยบาทสามองค์นะครับก็ตกองค์ละสองร้อยแล้วก็ส่งฟรีด้วย นะครับไปรายการต่อไปนะครับ ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชครับผมออกที่จังหวัดพิษณุโลกหลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกนะครับนี่น่าเก็บมากปีหนึ่งห้านะครับหรือชื่อรุ่นเต็มๆนะล็อกเก็ต มหาจักรพรรดิล็อกเก็ตพุทธมหาจักรพรรดินะครับปีหนึ่งห้านะครับผม นี่ครับประกันแท้นะครับปีหนึ่งห้านะครับเกจิปลุกเสกเยอะนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมนะครับแล้วก็อีกหลายๆเกจินะครับปีหนึ่งห้า นะครับประกันแท้ครับด้านหลังต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะพี่ๆนะแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ต นี่ครับ นี่เห็นไหมครับปีหนึ่งห้าครับผมปีหนึ่งห้า ประกันแท้นะครับนี่ครับ นะครับน่าเก็บมากนะพี่ๆนะปีหนึ่งห้านะครับนี่ครับสมบูรณ์มากนะครับ นะครับล็อกเก็ตพระพุทธชินราชออกที่จังหวัดพิษณุโลก นะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่เพิ่ม นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเยอะครับพี่ๆครับเยอะมากปีหนึ่งห้านะครับ ปีหนึ่งห้าน้องได้มาสองรายการนะครับ ขอรายการละสี่ร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะครับอ่ะรายการที่สอง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับบอยส่งฟรีนะอันนี้คือสมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์มากนะครับ ล็อกเก็ตพระพุทธชินราช นี่ครับเห็นไหมครับด้านหลังต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น นี่ครับ นะครับเล่นหากันอยู่ก็หลักร้อยกลางๆถึงปลายๆนะครับ นะครับปลายๆกลางๆห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่มือครับพี่เจ็ดแปดร้อยก็มีนะครับแล้วแต่มือแล้วแต่มุมเรานะครับอันนี้เอาแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอ ส่งฟรีครับ นะครับยกคู่ได้เดี๋ยวบอกลดราคาให้ นะครับยกคู่ได้นะครับ นะครับ ยกคู่ ยกคู่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้าขอถ้าเดี่ยวไปขอองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะครับมารายการต่อไปนะครับผมพ่อเปิ่น อันนี้พ่อเปิ่นปีสามห้านะครับ สวยๆ นะครับประกันแท้สากลครับพ่อเปิ่นปีสามห้า นะครับ วัดหนองอ้อโพธารามนะครับรุ่นสร้างโบสถ์ปีสามห้า สวยอยู่นะครับ สวยอยู่อันนี้ขอสามร้อยบาทส่งฟรีครับ มีองค์เดียวนะสามร้อยบาทส่งฟรี สามร้อยส่งฟรีครับน่าเก็บมาก ไปรายการต่อไปนะครับผมนี่ มีทั้งหมดสามองค์มีซองสองมีซองเดิมจากวัดแล้วก็ ไม่มีซองนะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็น อันนี้เป็นปลูกเพิ่มนะครับระฆังปลูกเพิ่มปี ปีสามเจ็ดโอ้สวยจัง เดี๋ยวลองกล้องให้ดูแป๊บ สวยจังเลยพี่พี่ เพิ่มนะครับนี่ครับ โอ้โหพี่ สวยจังเลย ปีสามเจ็ดนะครับนี่ครับ นะครับโอ้สวยจัง นะครับ โอ้โหขอบตัดแดงแป๊ดเลยครับพี่พี่ นะครับผมขอเปิดเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับองค์นี้ไม่มีซองอีกสององค์มีซองนะ อ่าอันนี้มีซองเดิมจากวัดกลางบางแก้วนะครับ ต้องระวังพี่เดี๋ยวเดี๋ยวซองขาดว่าซองเดิมนะครับหายากเหมือนกัน อุ้ย อันนี้ อันนี้เป็นปู่บุญครับพี่ ปู่บุญ โอ้ พี่พี่ดู ผิวอย่างนี้ครับโอ้โห นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับไม่มีค่าขนส่ง นะครับส่งฟรีหมดประกันแท้หมดนะครับประกันแท้นะครับนี่ครับ โอ้โหผิวอย่างนี้คือหายากนะครับโค้ดตอกตรงนี้ โอ้โหพี่พี่ ปีสามเจ็ดนะครับ เปิดพิพิธภัณฑ์ พระพุทธวิถีนายกวัดกลางบางแก้ว พร้อมซองเดิมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้หรือใครชอบหลวงปู่สุดก็มีนะนะครับ แท้เดิมจากวัดนะครับหลวงปู่สุดก็มี อ่ะองค์นี้นะครับปู่บุญ อีกองค์นึงนะครับซองเดิมเหมือนกัน องค์นี้น่าจะปู่เพิ่ม ปู่เพิ่มมีสององค์แต่ว่ามีมีซองแค่องค์เดียว ปู่บุญมีองค์เดียว เดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึง ดูเมื่อกี้น่าจะเป็นปู่เพิ่ม ปูเพิ่มครับ ปูเพิ่มนี่ครับ นะครับ สวยนะครับ สวยเดิมเลย อ่า องค์นี้มีซองนะครับ ปูเพิ่ม โค้ด โอ้ ด้านหลังคือแบบสุด ปีสามเจ็ดนะครับ นี่ครับ หืม โอ้ เบิดคำสิเว้าครับ ป้าโถ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ขอบตัดชัดเจนนะครับ ซองเดิมและสวยขนาดนี้พี่ๆ โอ้โห องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามองค์ยกได้นะพี่ๆนะ ยกได้เดี๋ยวผมลดราคาให้ นะครับ ขอค่าขนมเล็กน้อยน้อยให้ลูกสาวก็พอ เดี๋ยวแบ่งทุนให้ครับ มีสามองค์นะครับ ขอเปิด สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกรายการต่อรองได้หมดเลยนะครับ ส่วนชุดนี้ อันนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะพี่ หลวงพ่อเงิน เหรียญขวัญถุงเศรษฐีเนื้อระฆังเก่า ปีสามหก ออกวัดสะเกตนะ ขอดูแป๊บนึงนะ มี มีเป็นพระผงเจ้าสัวด้วยนะ เดี๋ยวขอวางตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเจ้าสัวปีไหน ปีสามกว่า ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูป ปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นผง โอเค เดี๋ยวน้องแกะองค์นี้ก่อนแป๊บนึง แน่นจังเลย พี่พี่ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ อุ้ยทำไมแน่นจัง เดี๋ยว ต้องแกะระวัง เดี๋ยวโดนหน้าหลวงพ่อ ไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่ๆ เมาอย่าขับนะครับ กล่องเดิมด้วย อุ้ย แน่นปึ๊กเลย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อระฆังป่ะพี่ ระฆังฝาบาทอะไรประมาณนั้นป่ะ เดี๋ยวลกกล้องให้ดูสักครู่สักครับ โค้ดนะครับ จมูกดีนะครับ เพราะเงินบางคลาน นะครับ ด้านหลังสร้างในปีสามหกนะครับ เงินที่พึ่งแห่งโลก เงินเป็นที่พึ่งแห่งโลก นะครับขวัญถุงมหาเศรษฐี รุ่นสิริโลกนาถ นะครับ กล่องนี้ กล่องนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่พี่กล่องนี้ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น กล่องเดิม อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสัว กล่องนี้นะครับปิดได้นะครับปีสามหก วัดสะเกต สามร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปีสามแปด งบน้อยนะครับเรียนเชิญเลยสวยมากนะครับนี่ สวยเดิมนะครับนี่ครับ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณขอสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทครับส่งฟรีนะครับสองร้อยบาท อ่านะครับใครชอบเหรียญนี้ก็ได้นะ อ่าเหรียญนี้ก็ เอาร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญในหลวงรอเก้านะครับพี่ดูผิวก่อน ปีสามแปดนะครับ เฮ้ยเอาร้อยเดียวพอพี่ เอาร้อยเดียวพอครับผมตั้งใจแบ่งให้เลยนะเนี่ย ปีสามแปดเอาร้อยเดียวพอ อ่าร้อยเดียวส่งฟรีนะครับ นี่ครับ นะครับตั้งใจแบ่งให้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญสร้าง เปิดพระมิ่งขวัญเมืองหลักชัย นาทวี แต่ผิวแบบสวยมากอันนี้เอาร้อยเดียวพอนะครับส่งให้ฟรีด้วยเป็นไงครับพี่ สำหรับพี่ๆที่งบน้อย อ่ะรายการนี้นะครับวันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ สมโภชช้างเผือกนะครับสามเชือกนะด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลเก้าแล้วก็พระราชินี ในรัชกาลที่เก้านะครับปีสองหนึ่ง อันนี้เอาสามร้อยบาทส่งฟรี นะครับ ชุดนี้เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่สุดนะครับ หลวงปู่สุดก็จะเป็นสแตมป์เล็กปีสามห้านะครับสามห้าถึงสามเจ็ดนี่แหละประมาณนี้นะครับ นะครับหลวงพ่อพยนต์จัดสร้างอาจจะไม่ชัวร์นะพี่นะประมาณสามห้าสามเจ็ดนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็จะเช่ามาเมื่อวานนะพอดีบอยไปทำบุญที่วัดกาหลงมานะครับสแตมป์ก็สแตมป์ขอสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับนี่ครับสแตมป์มีสององค์นะครับด้านหลังยันตะก้อนะครับประกันแท้เดิม ประกันแท้เดิมนะครับ มีสององค์นะครับมีสององค์ อันนี้อีกองค์หนึ่ง น่าเก็บครับพี่พี่เลี่ยมขึ้นคอได้เลย เลี่ยมกันน้ำนะเลี่ยมพลาสติกนะพี่สวยมาก องค์นี้คือสวยเลยมีลุ้งด้วยนะครับนี่สแตมเล็กนะครับหรือบางท่านเขาเรียกว่าเหรียญกรอบรูปนะแล้วแต่จะเรียกนะครับ นะครับหลวงพ่อพยนต์นะครับเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่สุด จัดสร้างรุ่นนี้นะครับ นะครับประมาณสามห้าสามเจ็ดนะครับช่วงนั้นพระอาจารย์พยนต์ก็เป็นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกะหลง นะครับนี่องค์นี้สวยนะพี่องค์นี้มีลุงนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับงบน้อยเก็บได้นะครับพี่พี่ ศักดิ์สิทธิ์ดีเหมือนกันครับพี่นะครับออกวัดกาหลงเหมือนกัน นะครับพระอาจารย์พยนต์ก็เป็นลูกศิษย์ท่านแหละครับลูกศิษย์หลวงปู่สุดนั่นแหละครับ นะครับขลังศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน อ่ะแล้วใครชอบ รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าย้อนยุคพิมพ์เดิมนะ นะครับใช้บล็อกแรกนะครับใช้รุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกรูปไข่รุ่นแรกปีศูนย์หก นะครับอ่านำมาจัดสร้างใหม่เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับจะสร้างในปีหกสาม นะครับรุ่นที่สองนี่ นะครับรุ่นแรกปีศูนย์หกอันนี้คือรุ่นที่สอง นะครับสวยนะพี่พี่ มีลุงด้วย นะครับอันนี้คือพระแท้เดิมตอนแรกมีซีล มีซีลด้วยนะนะครับผมต้องแกะซีลออกนะครับเพื่อที่จะรีวิว นะครับให้กับพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เดิมจากวัดนะครับ ปีหกสามนะครับ นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทโอ้สวยจัง สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับเมาอย่าขับนะพี่ๆทุกท่าน กินอยู่บ้าน ดีที่สุด อ่าอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทหรือใครชอบล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตผมมีเยอะเลย เอาเป็นรูปหัวใจก่อนละกัน ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับด้านหลังจะเป็นยันตะกร้ออันนี้คือแท้เดิมจากวัดนะครับ นะครับให้กับคนในครอบครัวใช้พุทธคุณก็ได้ นะครับจะสร้างในปีหกห้านะครับ สามปีที่แล้วนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นกล่องยันตะกร้อแบบนี้นะครับ อ่าโอเคอันนี้เป็นหัวใจนะ หัวใจมีทั้งหมดสององค์นะครับนี่คือแท้เดิม นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรี สามร้อยห้าสิบบาทไปส่งให้ฟรีเลยนะครับพี่ๆไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพิ่มเติมนะ สามร้อยห้าสิบบาทคือจบกองเดิมจากวัดนะครับ หรือใครชอบเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับนี่ ด้านหลังมียันตะกร้อเหมือนกันนะเดี๋ยวแป๊บนึง ราคาเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีผมส่งทุกวันนะครับผมส่งทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับคนส่งที่บ้านผมเปิดตลอด นะครับอันนี้คือได้เดิมจากวัดเลยนะ นี่ พอดีไปกราบหลวงปู่มานะครับนี่ครับสำหรับพี่ๆที่งบน้อย นะครับนี่ เรียนเชิญนะครับ ใช้พุทธคุณได้ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีทั้งหมดสององค์นะ นะครับนี่ ด้านหลังมีกล่องยันตะกร้อ นะครับมีรูป มีรูปยันตะกร้อด้วยเห็นไหมครับ โอเคครับ เสือมหาอำนาจเสือนี้ด้านหลังอ๋อด้านหลังมีด้วย นะครับนี่เห็นไหมพี่มีสององค์นะเสือ นี่ครับตั้งหน้ารถก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นย้อนยุคย้อนยุคไม่มีนะไม่มียันตะกร้อ อ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดู เสือมหาอำนาจนะครับ นี่ครับต้องมีไว้นะพี่ๆนะนะครับติดรถติดลาได้ นะครับหรือเลี่ยมนะครับนี่เลี่ยมแล้วก็ใช้พุทธคุณเลย นะครับเสือก็แคล้วคลาดอยู่แล้วนะพี่นะ นะครับแคล้วคลาดนะครับหลบหลีก นะครับอุปสรรคต่างๆนะครับ วัดกาหลง นะครับ มีทั้งหมดสององค์นะครับเสือมหาอำนาจนะนี่ นะครับสามร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนะครับที่เป็นหลวงปู่สุดไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นกรอบรูปนะครับนี่ครับปีสามเจ็ด สามห้า สามเจ็ด นะครับแล้วก็ย้อนยุคนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทราคาย่อมเยาจริงๆนะครับ เช่าไปให้ลูกหลานเราก็ได้นะครับใช้พุทธคุณหรือให้คุณพ่อคุณแม่เป็นเขาเรียกว่าเป็น ครับของขวัญวันปีใหม่ไทยก็ได้ นะครับนะครับกล่องเดิมจากวัดนะครับนี่ครับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันมีด้านหลังมียันตะกร้อให้ นะครับอ่าสำหรับพี่ที่งบน้อยนะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับเดินทางก็เมาอย่าขับนะพี่นะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับโอเคครับ อี พี นี้ไว้ฝากกับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีพี่ทุกท่านครับ